ค่ะสวัสดีค่ะ ก็มาพูดเรื่องสดมกันนะคะ สดมคืออะไร สดมเขาจะให้ข้อมูลมาเป็นคอลัมน์ คอลัมน์1คอลัมน์2คอลัมน์3นะคะ แล้วแต่ว่า บางครั้งไม่จำเป็นต้องมีคอลัมน์3ข้อสดม1กับสดม2เพียงพอแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าข้อมูลไม่เพียงพอล่ะ ก็คือสามารถดึงสดม3เอามาใช้งานได้ด้วยนะคะคำตอบที่เราจะตอบกัน เขาจะให้มานะคะ ให้สดม1มาสดม2มานะคะ แล้วเราก็มาเปรียบเทียบกัน ถ้าเกิดว่าคำตอบในสดมที่1มีค่ามากกว่าสดมที่2ให้ตอบว่า ข้อ1นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า สดมที่2หรือว่าสดม B มีค่ามากกว่าสดม A ให้ตอบข้อ2ค่ะ นะคะ ต่อไปถ้าเกิดว่านะคะสดม A กับสดม B หรือว่าสดม1กับสดม2มีค่าเท่ากัน นะคะ ให้เราตอบเลยข้อ3นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าข้อ4ข้อมูลไม่เพียงพอหาค่าไม่ได้ตอบข้อ4ค่ะ ลองทำดูนะคะ ข้อนี้ สดม1ก็คือ3กำลัง x สดม2คือ89สดม3คือ4กำลัง x เท่ากับ256นะคะ เราก็สดม2ดีมากเลยเขาให้มาเป็น89นะคะ ไม่ต้องหาเพิ่มนะคะ แต่สดม3ล่ะ แต่ว่าเราไม่ทราบค่า x เราหาสดม1ไม่ได้ เราก็เลยไปดูที่สดม3นะคะ เขาบอก4ยกกำลังอะไรก็ไม่รู้นะ เท่ากับ256นะคะ256เพราะฉะนั้นเราลอง4ยกกำลังอะไร4กำลัง0เท่ากับ1 4กำลัง1เท่ากับ4 4กำลัง2เท่ากับ อะไร เท่ากับ16ก็คือ4คูณ4นั่นเองนะคะ เท่ากับ4คูณ4 4กำลัง3เท่ากับ4กำลัง3เท่ากับ4คูณ4คูณด้วย4เท่ากับ64นะคะ4กำลัง4ล่ะ นะคะ4กำลัง4ก็คือ อะไรเอ่ย4คูณ4คูณ4คูณ4เท่ากับ256เราได้คำตอบออกมาแล้ว เพราะฉะนั้น4กำลัง4เท่ากับ256นะคะ x ของเราก็คือกำลัง4นั่นเองนะคะ ข้อนี้ x ของเราก็คือกำลัง4นะคะ เพราะฉะนั้น3ยกกำลัง x ก็คือ3ยกกำลัง4 3ยกกำลัง4ก็คือ3ดู3นะคะ3กำลัง0 3กำลัง0เท่ากับ1 3กำลัง1เท่ากับ3 3กำลัง2เท่ากับ9นะคะ3กำลัง3เท่ากับ27 3กำลัง4เท่ากับ81นะคะเพราะฉะนั้น3กำลัง4ของเราเท่ากับ81นะคะระหว่าง81กับ89ใครมีค่ามากกว่ากันเอ่ย81กับ89นะคะ89ย่อมมีค่ามากกว่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราตอบข้อ2สดม2มีค่ามากกว่า สดม1นะคะ